ครับผมก็สำหรับมื้อนี้นะครับเราสิมาพากันมาเบิ่งเตานะครับ มาเบิ่งเตาซูเปอร์ซันที่มื้อวานเนี่ยผมได้จุดไว้ก็คือ อ่าหลังจากที่ได้ปรับปรุงก็คือตรงฐานนะครับ ก็คือผมขุดลงไป วางฟืนได้อีกชั้นหนึ่งนะครับยัดฟืนเข้าไปเต็มเลยบัดทีนี้ ก็เลยลองจุดเบิ่งว่าฟืนปริมาณเนี่ยมันเฮ็ดให้เตาติดเองบ่นะครับ ซึ่งมาเบิ่งมื้อนี้แล้วก็ ผลเป็นเป็นไปตามคาดครับ เตาบ่ติดนะครับเพราะอย่างที่เบิ่งจากสภาพตรงบริเวณนี้ครับ ตรงขอบปล่องแล้วก็ขอบถังนี่บ่มีร่องรอยการปะทุของแก๊สเลยนะครับนะ บ่มีร่องรอยการเผาไหม้เลยนะครับ ก็แสดงว่าเตามันดับไปเองนะครับ เนื่องจากหยังเนื่องจากว่าความร้อนนะครับความร้อนที่อยู่ใต้เตาเนี่ยมันมันบ่เพียงพอนะครับเนาะ บ่เพียงพอแล้วก็น้ำมันที่ผมหยอดไว้นี่ก็ ก็หยุดไหลไปคือกัน นะครับ คิดว่าจะให้มันหยอดไปเรื่อยหยดไปเรื่อย หยดไปเรื่อยมันก็กับกับบ่ได้หยดต่อเนื่องก็หยุดไป ก็เลยมื้อนี้ผมสิมาจุดต่อนะครับ ซึ่งจุดต่อในครั้งนี้เนี่ยผมประมาณอ่าการว่า ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับหนึ่งชั่วโมงบ่เกินนี้เนาะ เตาตัวนี้ก็สิติดเองเพราะอย่างเพราะว่ามันเคยถูกอบอบให้แห้งไปแล้วรอบนึงนะครับ ดังนั้นรอบนี้ผมคิดว่าผมสิใส่ฟืนไป ประมาณจักสิบท่อนนะครับนะพี่น้องเนาะประมาณสิบท่อนนะครับ สิก็สิเบิ่งว่าเตามันติดเองบ่เนาะตอนนี้เวลาเก้าโมงตรงนะครับสิบโมงนะครับเตาต้องติดนะคิดว่าไปที่เป็นจังซั่นอ่ะเดี๋ยวลองเบิ่งนะครับเด้อเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าเตรียมฟืนเพื่อจุดเตาครั้งใหม่ก่อนนะครับเนาะ ครับผมสำหรับตอนนี้ผมก็ได้เตรียมฟืนละที่จุดเตาครั้งที่สองนะครับก็คือเตาเตา เตาเก่านี่แหละจุดไปเที่ยนึงแล้วก็ บ่ติดเนาะก็สิเติมฟืนเข้าไปใหม่แล้วก็จุดใหม่นะครับแต่ฟืนที่ใส่นี่ประมาณจักท่อนเดี๋ยวผมนับให้เบิ่งนะครับ อ่าท่อนขนาดประมาณซ้ำแขนนี่นะครับบ่ใหญ่หลายนะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม นะครับแล้วก็ สิบสี่ท่อนนะครับกล่องซ้ำนี้นะครับ ผมคาดว่ามันต้องติดแน่นอนเพราะว่ามันถืออบไปที่หนึ่งละนะครับเนาะก็เดี๋ยวสิเริ่มจาก อ่ะ นะครับ อันนี้ล่างน้ำมันนะครับ อันนี้ก็ ถาด <laughs> ถาดสำหรับใส่ใส่เศษผ้านะครับเนาะ อันนี้ก็เศษผ้า นะครับ เศษผ้านะครับ ส่วนฟืนนะครับผมก็สิแง่เข้าหู้นี่แหละนี่เลยแง่เข้าไปเห็นหมดเลยสิบ สิบกว่าท่อนเนี่ยแง่เข้าไปในหู้นี่แหละ สอดเข้าไปไม้ทังนะครับเนาะ สอดเข้าไปแล้วก็ไม้ทัง เข้าไปให้มันเต็มเดี๋ยวมันก็สิ เข้าไปติดอยู่ข้างในเอง อ่ะเดี๋ยวผมยัดฟืนแป๊บนึงนะครับเนอะทายไปน้ำยัดไปน้ำไม่ค่อยสะดวกปานใดเอาละครับตอนนี้ผมก็ได้ยัดฟืนเข้าไปเรียบร้อยแล้ว กสิมา อ่าติดตั้งชุดถาดน้ำมันนะครับกสิมีถาด เศษถาดก่อนเปิดน้ำมันใส่นะครับเนาะ เปิดน้ำมันให้ไหลเข้าก่อน ใส่แล้วไฟแช็กอ่ะ นะครับ อ่าน้ำมันเลี้ยง ผานเปียกนะครับ แล้วก็จุด ติดติดง่ายครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยผมเอาผสม น้ำมันในโซล่าเข้าไปนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้ลุกได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไฟก็สิลุกแห้งจักหน่อยอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดเนาะ แล้วก็สอดเข้าไปครับ อ่าลุกก็วาบเข้าไปแล้วใช่ละ อ่านี่ครับ ลุกเข้าไปแล้ว เนาะวันนี้ก็สิติดตั้งชุดถาด อ่าทางในน้ำมันให้มันไหลนะครับเนาะ อันนี้มาอังไว้จังซี่ นะ นะครับก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้ แล้วก็เปิดไม้ อ่าน้ำมันย่อยเข้าไปนะครับจะติ้งๆ โอ้อากาศหนาวอากาศเย็นพัดมากอะขี้มูกไหลครับพี่น้อง <laughs> อาจจะได้ยินเสียงสื่อขี้มูกกึดๆจักหน่อยนะครับเด้อ นะครับตอนนี้คือ อ่า ไฟตัวนี้ก็คือติดแล้วนะครับเดี๋ยวจักหน่อยมันก็น่าจะล่ามเข้าไปใหม่ตัว ฟืนที่อยู่ในเตานะครับเนาะตอนนี้เวลาเก้าโมงนะครับเก้าโมงผมก็คาดว่าประมาณ สิบโมงนะครับเนาะสิบโมงเตาต้องติดเตาต้องปะทุแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราเบิ่งกันนะครับเนาะอาจจะนี่เป็นไปตามที่ผมคิดบ่นะครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้ผ่านไปแล้วสี่สิบกว่านาทีนะครับเนาะเก้าโมงสี่สิบสามนาทีก็มาเบิ่งสภาพเตาหลังจากที่เราได้มีการ เติมฟืนเข้าไปครั้งที่สองนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ายังบ่เห็นสัญญาณว่าเตาติดติดครับ สัญญาณอีหยังติ ก็คือตรงตรงนี้ครับ ตรงขอบของ อ่า ท่อเผาไหม้เนี่ยมันมันบ่มีไอ้ลักษณะของแก๊สที่ปะทุออกมาเนาะแล้วก็ตรง ตรงขอบตรงเนี้ยก็คือตรงฝาถังเนี่ย ปกติเนี่ยถ้าหากแก๊สมันกำลังเตามันกำลังสิติดเนาะ มันสิมีแก๊สอ่ามีคายไอควันเนี่ย ออกมาบางๆนะครับแล้วก็ค่อยๆแห้งขึ้นแห้งขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าข้างในมันมีแรงดันค่อนข้างสูงนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นสัญญาณเลยนะครับผมก็ได้เตรียมฟืนไว้นะครับเนาะ เติมฟืนไปอีกจำนวนหนึ่งสำหรับเติมเข้าไปครั้งที่สามนะครับ เติมฟืนกันได้นี่ก็ที่มีเป็น ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ประมาณสามแขนเท่านี้แหละจักท่อนเนี่ยหนึ่งสอง สาม สี่ห้า หกเจ็ดท่อนนะครับแล้วก็มีไม้ยางพารา ขอรอแค่เหลืออีกหน่อยนึง ซึ่งเท่ากับว่าตอนนี้ผมเติมฟืนไปแล้วถ้าผมเติมรอบนี้ไปก็จะเติมสามครั้งเนาะสามครั้งนำปริมาณฟืนที่ใส่เข้าไปก็ประมาณอีก อีกครึ่งหนึ่งของฐานเตาก็เท่ากับว่า เราสิใส่ฟืนนะครับใส่ฟืนก็คือ อ่า ผมเอิ้นว่าเป็นเตาเคิงแล้วกันเนาะมองตรงฐานมันเนาะเตาเคิงนะครับ เตาเคิงนะครับ เพื่อจะให้เตามันติดนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมสิบ่ได้เติมเข้าไปข้างใต้เด้อ นะบ่ได้เติมเข้าไปในปล่องนี้นะครับ เพราะว่าปล่องเนี่ยไฟ ไฟมันก็ลุกแล้ว ตอนนี้มีแต่ไฟไฟที่เป็นไฟที่ไหม้น้ำมันนะครับเด้อติดลุกวาบอยู่นี่ นะครับผมไม่อยากถอดรางน้ำมันออกมาผมก็สิ หย่อนฟืนลงไปนะครับตรงช่องนี้เลยนะครับเพื่อให้มันไปตกลงไปข้างล่าง นะครับเพราะว่าผมหั่นฟืนเป็นท่อนน้อยๆนะครับเพื่อให้มันหย่อนลงไปแล้วมันก็สิ ตกกระจายของมันเอง นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มใส่ฟืนเลยครับเพื่อให้เตามันติดไวขึ้น อึ๊บ อืม นี่นะครับย้อนลงไปนี่ครับ อืม ก็ดิใส่ไม้ยางพาราลงไปก่อนนะครับแล้วไฟไม้ยางพารานี่ ติดไฟแล้วก็ลุกแห้งนะครับสิแค่ในอุณหภูมิสูงไวขึ้นนะครับแต่ว่ามอดไว้ นะครับ ใส่ลงไป นะครับแล้วก็ตามด้วย ไม้ไผ่นะครับ หย่อนลงไป อ่ะเรียบร้อยครับใส่ไม้ไผ่ลงไปหมดละ เดี๋ยวสิร่วมร่วมร่วมไฟมันก่อนร่วมเออเออ เอาถังขอบรวมควันมัน สิได้เห็นเอ่อ ควันบริเวณขอบขอบมันเสียตามขอบเนี่ยตามขอบเนี่ยนะครับ ขอบทางเนี่ยจะได้เห็นควันชัดเจนเพราะว่าเมื่อกี้ควันมันค่อนข้างกระจาย นะครับเนาะ ตอนนี้ก็สิควันก็สิไหลขึ้นอีกรอบนึงนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ครบชั่วโมงหรอกแต่ว่าผมเบิ่งแล้วมัน เตามันบ่น่าจะติดนะครับเนาะเตาบ่น่าจะติด ก็เลยต้องเติมฟืนเข้าไปอีกเพื่อเร่ง เพื่อเร่งไฟเร่งอุณหภูมิให้มันแห้งขึ้นเรื่อยๆให้มันแห้งให้มันแห้งขึ้นเร็ว นะครับเนาะ ส่องเข้าไป ไฟรู้สึกว่าสีของลุกแห้งขึ้นเมื่อกี้ก็ลุกพอแบบ บ่แห้งปานใด หวังว่ามันต้องติดภายในรอบนี้ นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวผมสิ อ่าอัปเดตให้เบิ่งครับ ครับผมระหว่างที่เขาล่อเต่าเนาะล่อเต่าให้มันติดนะครับหลังจากที่เติมถ่านไปแล้วมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาชมแปลงอ้อยนะครับอ้อยสุพรรณบุรีหาศูนย์ นะครับอันนั้นเป็นเป็นอ้อยแปลงที่ผมปลูกไว้ตั้งแต่เดือนตุลาปีกายนี่นะครับเดือนนี้พฤศจิกาก็ครบสิบสามเดือนแล้วโอ้อ้อยแซ่บครับยอมรับว่าอ้อยแซ่บอีหลีอ้อยสุพรรณหาศูนย์นี่หลังจากที่ได้กินเองนะครับปลูกเองกินเองนะครับกินแบบบ่ได้คั้นเด้พี่น้องกินแบบแหนสดๆนี่แหละปอกแล้วก็แหนเลย นะครับอันนั้นก็เอาพันธุ์มาจากตัวนั้นมาขยายให้ตัวนี้พื้นที่ตัวนี้น่าจะประมาณไร่หนึ่งนะครับเนาะแต่ว่าผมปลูกห่างนะครับปลูกรองห่าง นะครับรถอีแต๊กดีแลนเข้าไปได้เลยนะครับ ก็สิมีหม่องที่มันติดแน่บ่ติดแน่นะครับพังห่างแน่นะครับเพราะว่าปลูกหน้าฝนเดือน กรกฎานะครับผมปลูกอ้อยเดือนกรกฎานะครับช่วงนั้นฝนยังไม่ได้มาดอก พ่อ สิงหากันยานะครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยพายุเข้าบ่รู้กี่ลูกต่อกี่ลูกนะครับเอิ้นว่าอ้อยถูกฝนเหยียบนะครับ ซุ้มที่มันรอดมาได้ก็สิเป็นสภาพจังซี่แหละครับ งามบ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลดเด้อ <laughs> นะครับ อ้อยพันธุ์นี้แตกกอดีครับ บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายนะครับทำรุ่นนะครับเอาหญ้าใส่ปุ๋ยซื่อๆนะครับแต่ว่า มันตัวสำคัญเลยว่าจะเพื่อตัวสำคัญเลยนี่ครับ ต้นโน่โน่หินทำแม่เพิ่นว่าเออต้นเอิ้นต้นโน่หินเนาะอืม ถอดออกครับ มันมักขึ้นแซมตรงข้างกออ้อยนี่สำคัญเลยครับ มักแซมน้ำข้างกออ้อย ตรงนี้มันอยู่สูงนะครับบ่ได้บ่ได้ถูกน้ำท่วม โซนเนี่ยเพิ่นว่าเป็นโพนเก่านะครับ กระติดนะครับจังซี่ล่ะติดผมปลูกห่างได้พี่น้องเด้อประมาณแปดสิบเซนพุ่นล่ะระยะห่างแปดสิบเซนบางหม่องก็เป็นเมตรพุ่นล่ะ โซนนี้อ้อยงามๆพี่น้อง นะครับ บ่ได้ใส่หยังหลายเด้อ ใส่ปุ๋ยตอนปลูกนะครับห้องพื้นอยู่เทื่อนึงนะครับ ผมปลูกปลูกนอนนี่แหละ นะครับอ้อยตัวนี้ค่อนข้างหนาเลยล่ะ นะครับ อันนี้แปลงหนึ่ง แปลงที่สองนะครับ แปลงที่สาม แปลงที่สี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้แปลงที่ห้านะครับแปลงที่ห้า แปลงละห้าแถวนะครับพี่น้อง แปลงละห้าแถวผมก็ตีพื้นที่ประมาณไร่หนึ่งนี่แหละเพราะว่าหนายาวมัน หนายาวบักพร้าวหกต้นเนาะต้นแปดเมตรกับสี่สิบแปดนะครับ หนากว้าง ทั้งนี้ก็สิประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่าเมตรเล็กน้อยนะครับก็ตีไปไร่หนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันมีแถวตรงเนี้ยแถวต้นบักพร้าวปลูกเนี่ย โอ้พี่น้องไอ้บักพร้าวตัวนี้ตายซ้ำ ตายแดดวะนี่มึงส่งนี่ ตายแดด สงสัยที่แม่นตายแดดละ บ่ได้ใครมาดูแลครับทั้งยากทั้ง ทั้งกรีดยางนะครับกรีดยางน้ำก็เฮ็ดนาน้ำนะครับแล้วก็ปลูกอ้อยน้ำ มะพร้าวนี่ก็ปลูกไว้หวังว่าอนาคตว่ามันสิเป็นมะพร้าว สวนมะพร้าวน้ำหอมย่อมๆสวนหนึ่งนะครับ ก็เฮ็ดซ่ากันไปเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮามาอยู่บ้านแล้วเด้ นะครับออกจากโรงงานมามาอยู่บ้าน ตรงนี้ยังไม่ได้เอาหญ้านะครับเดี๋ยวผมถ่ายมันผ่านแรงจังหน่อยกัน คุบดินไปก่อน มะพร้าวก็ ต้นหลอดแหน่บ่หลอดแหน่เฮาก็ซ่อมมันไปนะครับเสียเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ดูแลมันเต็มที่เนาะแต่ว่าอ้อยก็งามดีอยู่ครับ แต่ก็ดีตรงนี้ ถือรถไถเหยียบแล้วเหยียบอีกครับเนี่ยเบื้องรถนี่เห็นบ่นี่ แต่กอมาจากไหนเนี่ยเงากอมัน นี่ครับมันหักออกละมันก็แตกกอขึ้นมา ทนทานครับอ้อยพันธุ์นี้ยอมรับว่าทนทาน อันนี้ปลูกซ่อมครับกำลังงอกเงยขึ้นมา นี่ตัวน้อยๆนี่ ได้แน่บ่ได้แน่ก็สร้างมันนะครับเพราะปลูกเองใส่เองนะครับ ยังไม่ได้คั่นจักเทื่อดอกพี่น้อง แปลงนั้นว่าสิเอามาคั่นนี่แหละหลังจากเกี่ยวเขาแล้วเขาสิเริ่มเริ่มมีการอ่า คั่นน้ำนะครับเนาะ คั่นน้ำเฮ็ดน้ำตาล ครับก็เดี๋ยวระวังรอเขาก็ เยี่ยมชมพาพี่น้องมาเยี่ยมชมสวนอ้อย สวนมะพร้าวก่อนนะครับเนาะครับผมสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ ครับผมตอนนี้ก็ เวลา สิบนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับเนาะตอนนี้เดี๋ยวผมซ้อมไฟใต้ท้องใต้เตาใต้เตาก่อนนะครับ พี่น้องสิเห็น เห็นอหย่างบ่เห็นเห็นคือผมเห็นบ่ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ มันสิมีไฟเป็นไฟวาบๆนะครับเป็นไฟวาบๆครึ่งสิติดแน่บ่ติดแน่อยู่ใต้เตา นะเป็นไฟวาบๆอยู่ใน สัญญาณบอกว่า เตานี่กำลังสิติดแล้วนะครับบ่แม่นไฟที่ลุกอยู่ตรงไอ้ปล่องไอ้น้ำมันเด้อครับเด้อโอ้ยอยู่ลึกข้างในพุ่นเป็นไฟวาบๆอยู่เดี๋ยวผมสิเร่งน้ำมันออกอีกหน่อยให้มันไฟลุกแห้งขึ้น นะครับ อ้าว ให้มันไฟลุกเข้าไปแห้งๆไอ้ข้างในแห้งๆนะครับ อ่าให้มันไฟแห้งขึ้นจักหน่อยกระตุ้น ความร้อนนะครับ กระตุ้นความร้อนภายในเตากันนะครับ ก็น้ำมันก็ ก็สิเบิดแหละนะครับเหลืออยู่หน่อยหนึ่งนะครับทีนี้มาเบิ่งข้างบนพี่น้องเป็นจังได นะครับ ผมถอดไอ้ถัง ขอบควันออกเดี๋ยวผมสิขอบ ขอบใส่ก่อน สิได้เบิ่งง่ายๆนะครับเนาะอึ๊บอืมควัน สุดยอด อ่า นี่ครับ อ่านะครับ นะครับควันก็สิขึ้นแต่ตรงกลางนะครับทีนี้เรามาเบิ่งทางขอบดู มีสัญญาณเตาสิติดไป นะครับ ตรงนี้ เห็นบ่ครับ ควันหินๆออกมาแล้วเนี่ย นี่นี่คือสัญญาณเตาสิติดนะครับ มีควันหินๆขึ้นมานะครับ ตรงอ่า ปล่อง ปล่องไฟนะครับเนาะตรงปล่องไฟก็มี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 ควันออกมาอยู่หน่อยหนึ่ง นะครับ เนี่ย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 ครับใต้ปล่องดิ มีควันออกมาอยู่นี่ แสดงว่าแรงดันเริ่มจะสูงแล้วนะครับ ตรงขอบเนี่ย นะครับตรงขอบเนี่ยก็เริ่มมีควันทะลักออกมาแล้ว นะครับควันทะลักออกมาทางข้าง อ่าบ่แม่นเป็นเพราะว่ามันซีลบ่ดีครับคือซีลมันก็เอาบ่ค่อยอยู่นะครับก็คือเราปิดฝาถังซื่อๆแล้วก็เอาดินกลบนะครับ ผมลองเอาดินน้ำมันเอ่อดินเหนียวบ่แม่นดินน้ำมัน ดินเหนียวมาโอบแล้วมันก็ยังบ่ค่อยอยากจะอยู่ดีปานใด ก็เลยว่าปิดมันซื่อๆนี่แหละ นะครับ เนี่ย นะครับ เห็นบ่มันย้อนแสงบ่ฮึ มีควันนะครับควันทะลักออกมาแล้วเนี่ยควันทะลักออกมาแฮง นะครับนี่คือสัญญาณว่าเตาสิติดแล้วนะครับก็คือเป็นไปตามคาดที่ผมบอกครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับโดยประมาณบ่ขาดบ่เกินหลายนะครับเนาะตอนนี้สิบโมงสิบสามนาทีก็หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับจะเห็นว่า หลังจากที่เราจุดครั้งที่หนึ่งนะครับจุดบ่ติดแล้วมันดับก็บ่เป็นหยังเราก็มาเติมฟืนแล้วก็จุดใหม่ครั้งที่สอง นะครับแต่ก็ครั้งที่สองนี่สิใช้เวลาในการจุดนี่บ่โดนก็คือแป๊บเดียวบ่เกินชั่วโมงหนึ่ง นะครับเพราะว่าเตาแรกที่ผมทดลองก็คือ จุดแล้วมันดับกลางคืนนะครับ แล้วผมก็มาจุดใหม่ตอนเช้าก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งมันก็ติดคือกัน นะครับอันนี้ผมก็คิดว่ามันสิเป็นคือกันมันก็แม่นนะครับเดี๋ยวส่องเบิ่งไฟข้างในดู นะครับ นี่แหละครับ ตอนนี้ไฟยังไหม้น้ำมันนะครับน้ำมันในกระติกในในในขวดเนี่ย เบิดแล้วนะครับเหลือเฉพาะไฟที่อยู่ อ่าในถาดอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าไฟก็ลุกค่อนข้างแห้งนะครับหวังว่าแก๊สน่าจะติดผมสิบ่เติมฟืนนะครับ สิบ่เติมฟืนเข้าไปอีกนะครับสิรอเบิ่งผลอย่างเดียวตอนนี้นะครับ อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีก ครับผมก็ตอนนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับรวมเวลาหลังจากที่ผมได้มีการ เริ่มจุดเตาครั้งที่ จุดเตาซ้ำครั้งที่สองนะครับก็คือเติมฟืนเข้าไป นะครับก็คือตั้งแต่เก้าโมง นะครับเก้าโมงตรงเนี่ยตอนนี้ก็สิบโมงยี่สิบนะครับก็ใช้เวลาทั้งหมด อ่าหนึ่งชั่วโมงกับอีกยี่สิบนาทีพี่น้อง นี่ครับเบิ่งผลงานภายในเตาเบิ่งดูใส่ละ เห็นบ่ครับ อ่าเนี่ยครับเขาจะเห็นว่า ตัวนี้คือเตาติดแล้วครับมีแก๊สปะทุออกมาข้างล่างนะครับ ปะทุออกมาอย่างแห้งเลยนะครับข้างล่างคือติดแล้วทีนี้เขาเบิ่งสภาพถังข้างบนนะครับ สภาพถังด้านบนเนี่ยก็จะเห็นตามที่ผมเคยอธิบายไปครั้งหนึ่งนะครับเนาะ นะครับตามขอบ ขอบตรงจุดที่มันเป็นจุดประกอบต่างๆเนี่ยครับ สิเริ่มมีแก๊สเนี่ยดันออกมานะครับเอาจังไดก็อัดจังไดก็เอาบ่อยู่นะครับดันออกมาแล้วมันก็จะเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นแห้งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ภายในเวลาประมาณสามสิบนาทีเนี่ยรอบนี้ครับ รอบเตาตรงข้อนี่ก็สิมีแต่ควันทะลักออกมานะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมก็สิเอาเอาถังเนี่ยครอบ ครอบควันไว้นะครับ นะครับถังนี้เอาครอบควันไว้ เพื่อลมควันตรงข้อนี้ นะครับ แบบนี้ คือตอนนี้เตาติดแล้วนะครับ นะครับอืม นะครับ ตรงปากตรงนี้นะครับสิเปิดไว้ก็ได้นะครับสิเปิดไว้ยังซี่ก็ได้ อ่า เห็นไหมพี่น้อง เห็นเป็นแก๊สอยู่ แก๊สสีอ่อนๆนะครับ มันมันยังบ่ทันออกมาแห้งปานใด นะครับเนาะเพิ่งเริ่มติดใหม่ๆ นะครับเลยสิ ปิดช่องมันสิจักหน่อย ก็ได้ ก็บ่เป็นหยังนะครับแบบนี้ก็ได้บ่เป็นหยังนะครับคือขอแต่ว่าให้ให้มีอากาศเข้านะครับ เตามันก็สิ ไหม้ของมันไปนะครับเนาะ อันนั้นผมก็สิ สิสรุปให้ง่ายๆนะครับอันนี้จากที่ผมคิดเองแล้วกันเนาะผมบ่ได้ว่าอ่าสิไป ไป ลบความอ่าความคิดความเห็นของอ่าคนที่เฮ็ดเตา รูปแบบเดียวกันเนี่ยแบบเตาซูเปอร์ซันแบบเนี่ยที่เขามีวิธีแนวทางอื่นๆแล้วเนี่ย ก็บ่ได้ไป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 ลบไปลบความคิดตัวนั้นนะครับอันนี้คือที่บอกตามมุมที่ของของผมเองได้เฮ็ดนะครับจากการจุดครั้งนี้เตาที่สี่นะครับเตาที่สี่เนาะเตาที่สี่แต่เตาที่สี่นี่ผมจุดสองเทื่อ ก็คือจุดเทื่อแรกเมื่อวานนี้ตอนแรกบ่แม่นตอนแรกมันตอนบ่ายๆนะครับ จุดแล้วผมก็ปล่อยนะครับปรากฏว่าเตาบ่ติดนะครับครั้งนี้ก็เลยมาเติมฟืนเข้าไป อ่า กับประมาณครึ่งนึงนะครับตรงฐานเตานี่ประมาณครึ่งนึง นะครับแต่ว่าผมแบ่งเติมเป็นสองครั้งครั้งแรกก็เติมไปสิบกว่าท่อนครั้งที่สองก็เติมไปอีกประมาณสิบกว่าท่อนนะครับ เติมสองเทื่อภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับเด้อ ภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ พอครบหนึ่งชั่วโมงปุ๊บเตาก็กลับมาติดนะครับแสดงว่าถ้าหากเฮาสิจุดเตาประเภทนี้นะครับเฮาก็สามารถกะเวลาได้เลยว่าจุดครั้งที่หนึ่งเสร็จแล้วปุ๊บ มั่นใจได้เลยครับถ้าเฮ็ดเตาตามผมเฮ็ดเด้ออิฐบล็อกสามก้อนวางนอนนะครับความสูงของมัน นะครับ บ่สามารถแค่เตาติดได้นะครับต้องเติมถ่านครั้งที่สองนะครับ อีกครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งของของปริมาณฟืน อ่าเติมฟืนครั้งที่สองของปริมาณฟืนที่เราใส่ไปครั้งแรกตรงใต้เตานะครับ ก็คือสมมุติว่าจุดเมื่อวานนี้นะครับ จุดแล้วก็ปล่อยให้มันอบไป เตาแรกคือเตาอบแล้วกันเนาะยังบ่แม่นเตาเผานะครับ จุดครั้งที่สองนี่คือเตาเผาเผาจริงให้มันติดนะครับเฮาก็สิได้กะเวลาเจ้าของถูกนะครับ จุดมื้อนี้ปล่อยนะครับ มื้ออื่นมาบ่ติดติ มาจุดใหม่ครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องสำรองฟืนไว้หรือถ้าหากว่าไผอยากสิสิจุดครั้งเดียวให้มันติดเลยก็เฮ็ดพื้นที่ห้องเผาไหม้ใต้เตานะครับให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อให้มันจุฟืนได้หลายขึ้นนะครับ ผมก็คำนวณปริมาณฟืนที่ใช้ในการเผาแล้วก็น่าจะอยู่ที่ อ่าประมาณ ครึ่งหนึ่งแล้วกันผมให้ครึ่งหนึ่งครึ่งถังสองร้อยลิตรเท่านี้แหละ เผาฟืนหนึ่งถังนะครับ ใส่ฟืนครึ่งถังนะครับในการเผา นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับแต่ว่าถ้าหากไผมีแนวทางที่มัน สามารถเฮ็ดให้เตาติดง่ายกว่านี้ไวกว่านี้นะครับประหยัดฟืนหลายกว่านี้ก็ก็ ก็ก็ติชมเข้ามาครับแนะนำกันเข้ามานะครับเพื่ออย่างเพื่อที่ว่าจะได้ซอยกันปรับปรุงเนาะครับเนาะซอยกันปรับปรุงแล้วก็ซอยกันอ่าพัฒนาทักษะในการเผาถ่านนะครับเพราะว่า ไผที่มีทรัพยากรก็คือเอ่อ วัตถุดิบก็คืออย่างเช่นฟืนเนี่ยผมก็มีหลายเนาะ เบิ่งรอบข้างผมนี่ครับ มีแต่ป่าไม้นะครับยางพาราแหน่ไม้ยืนต้นแหน่ยางนาแหน่ไม้ประดู่แหน่ ปล่อยให้มันผุมันพังไปซื่อๆก็เสียดายนะครับนะถ่านเราก็ซื้อสอบละร้อยกว่าบาทถึงสองร้อยบาทแล้วแต่พื้นที่แล้วกันเนาะ เผาเองนะครับเตา ตัวนี้ผมซื้อถังมาสี่ร้อยหกสิบบาทนะครับแล้วก็ใส่มันอีกร้อยกว่าบาท รวมกันเป็น อ่าห้าหกหกร้อยบาท หกร้อยบาทนะครับ เผาสามเทื่อได้ถ่านมา สี่กระสอบครึ่ง ก็คูณเป็นตัวเงินก็สอบละร้อยห้าสิบบาทก็ได้คืนทุนค่าถังแล้วครับ ที่เหลือก็เป็นกำไรเจ้าของนะครับถึงไผบ่เฮ็ดขายเฮ็ดไว้ใช้เองก็ดีคือกันเนาะครับเนาะ สำหรับการเผาถ่าน ถ่านคือเป็นเชื้อเพลิงในชีวิตประจำวันของคนที่ เป็นเกษตรกรแล้วกันเนาะ ยังได้ต้องมีการใช้ถ่านในการหุงข้าวนึ่งข้าวปิ้งปลา ทำอาหารทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราต้องใช้ถ่านนะครับถ้าเราซื้ออยู่ตลอด ก็ เปลืองเงินเนาะพี่น้องเนาะเงินทองช่วงนี้ก็ อันใดพอประหยัดได้ก็ช่วยกันประหยัดไปนะครับอันใดที่สามารถเฮ็ดได้ด้วยตัวเอง นะครับก็ก็เฮ็ดไปนะครับมันบ่ได้เมื่อยเกินไปมันบ่ได้ลำบากเกินไปแต่เราเข้าใจนะครับเข้าใจวิธีการทำที่ถูกต้องนะครับก็ ฝากนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับไผมีไอเดียดีๆนะครับที่สิเฮ็ดให้เตาติดง่ายขึ้นโดยที่บ่ต้องมาเฝ้า นะครับเพราะผมก็สิพยายามจุดแล้วก็ปล่อยเลยแต่ว่าก็ต้อง สังเกตก่อนว่าจุดทำใดใช้เวลาโดนปานใดนะครับ มันค่อยสิเฮ็ดให้เตาติดเองจั่งซี้นะครับเพราะว่าผมจุดสองเตาที่ผ่านมาก็คือใช้เวลา ครั้งละห้าชั่วโมงนะครับจุดใหม่เลยนะครับโดยที่ อ่า ฟืนนี่ก็ก็เป็นฟืนแห้งนะครับส่วนหลายจะเป็นฟืนแห้งนะครับฟืนแห้งก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง นะครับเนาะเนี่ยจังเสีย อันนี้ก็เป็นฟืนพวกนี้ก็ยังใช้เวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับกิ่งไม้แห้งเนี่ย นะครับ แต่ว่าแต่ว่าไม้ไผ่อันนี้ผมยังไม่เคยลองเผาเด้อพี่น้องเด้อไม้ไผ่แห้งนี่ หรือไม้สดๆเลยก็ยังไม่เคยเอามาลองเผานะครับคิดว่าน่าจะ หลายๆท่านอาจจะเคยลองแล้วก็คือประสบปัญหาว่าเตาอาจจะบ่ติดเตาบ่คายแก๊สจังซี่ก็ ก็ ก็บ่แน่ใจคือกันนะครับเนาะแต่ว่า สิ่งที่ผมเฮ็ดแล้ว เตานี้เตาที่สี่นะครับ แล้วผลที่ได้ออกมาก็สิมีผลคล้ายๆกันก็คือถ้าหากเขาจุดต่อเนื่องนะครับใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมง นะครับห้าชั่วโมงในการจุดเตาถึงจะติดแต่ว่าเราต้องเติมฟืนอยู่เรื่อยๆนะครับเติมฟืนเข้าไปครั้งที่หนึ่งแล้วในเตาแล้วมันบ่พอบ่ติดครับเราต้องเติมฟืนอีก นะครับแสดงว่าห้องเผาไหม้เฮาเนี่ย อาจจะปริมาณฟืนบ่เพียงพอนะครับอันนี้เราก็สรุปได้ประมาณนี้เนาะหรือถ้าหากว่าไผบ่อยากจะมาเฝ้าก็ก็ก็จุดไปเลยครั้งที่หนึ่งพอมื้ออื่นเช้าก็มาเบิ่งบ่ติดแน่นอนครับ ก็ต้องมาจุดครั้งที่สองก็ก็ปล่อยให้กันเนี่ยอย่าแบบไปแบบที่ผมคิดตอนนี้ครับก็คือ อ่า จุดครั้งที่สองแล้วก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับเตาก็สิติดติดเองพร้อมนะครับ แต่ว่าเราต้องใส่ฟืนให้พอเด้อนะครับเนาะก็ สำหรับมื้อนี้คงสิมีประมาณนี้แหละครับสรุปเวลาในการจุดเตาใส่ไอเอาฟืนใส่ในเตาหน่อยหลายส่ำใดนะครับเนาะก็ ถือว่าเป็น อ่าอีกแนวทางหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะที่เอามาแชร์ให้กับพ่อแม่พี่น้อง คนที่ อ่าชื่นชอบการเผาถ่านโดยเตาซูเปอร์ซันนะครับแบบผมก็ว่าก็ประหยัดเวลาดีเด้ถ้าเขาเข้าใจเวลาในการเผาจริงๆนะครับขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะครับที่ไผที่แนะนำเข้ามาคำติชมน้อมรับไว้หมดครับเอาไว้สำหรับปรับปรุงนะครับขอบคุณหลายๆครับ